สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ ในช่องของแม่ดาว family นะคะ วันนี้ตามมาตามสัญญาเลยนะคะ มาอัปเดตนะคะ ต้นนี้นะคะที่แม่ดาวเคยลงคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะปะการังสายรุ้งด่างนั่นเองนะคะ ที่แม่ดาวตัดปักใหม่นะคะ กระถางนี้คือกระถางที่ ตัดยอดเอามาปักนะคะ ก็มีเหี่ยวและร่วงบ้างนะคะ ก็ต้องถอนทิ้งเป็นธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะ ส่วน ผู้ที่รอดชีวิตนะคะ ก็ยังจะมีให้เห็นอยู่นะคะแม่ดาวจับมารวมกัน2กระถางนะคะ ก็เหลือกระถางเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใบที่อ่อนแอเขาก็ร่วงไปนะคะ ยอดที่เขาร่วงก็มีใบแก่ที่ร่วงก็มีนะคะ แต่ตัวนี้ติดรากดีแล้วนะคะ ติดรากแล้ว ส่วนอีกกระถางหนึ่งนะคะ คือต้นแม่นั่นเองนะคะ ต้นแม่ที่แม่ดาวตัดให้เหลือแต่ ต้นของเขาตอนนี้ก็แตก ใบออกมาเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็มีจะเป็นใบด่างเนาะ จะไม่มีใบสีเขียวแบบเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์ใบด่าง ก็มีอมชมพูบ้างนะคะ ก็มียอดที่เป็นแบบอมชมพูก็มีนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ นะคะ ต้นแม่ก็แตกเร็วนะคะ แตกใบเร็วนะคะ โดยแม่ดาวจะ เอาไว้ ใต้ชายคานะคะ แบบระเบียงแบบมีสแลนนะคะ แล้วก็คลุมพลาสติกด้วยนะคะ ก็ประมาณ 4-5 ถึง 5 วันนะคะ ตอนนี้ฤดูร้อนเนาะประมาณ 4-5 วันแม่ดาวก็รดน้ำทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้แม่ดาวเพิ่งรดน้ำไปเมื่อวานนะคะ แบบนี้นะคะแม่ดาวใช้ฝักบัวรดเลยนะคะใช้เขาเรียกว่าอะไรสายยางที่มีหัวฝักบัวนะคะ มีหัวบัวเป็นสายยางต่อจากก๊อกน้ำรดทั้งสวนเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่แม่ดาวซื้อมาพร้อมกันนะคะ ส่วนที่เป็นยอดของเป็นยอดที่ว่ายอดชมพูเนาะก็ยังมีอยู่แล้วก็ ร่วงบ้างนะคะ เพราะว่าใบเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ แต่ว่าก้านแบบนี้ก้านแก่นะคะ เห็นไหมคะ ก้านจะเป็นก้านสีดำแบบนี้นะคะ ก้านสีดำนี้จะค่อนข้างแข็งแรงกว่า ถ้านะคะแนะนำนะคะเพื่อนๆท่านไหนนะคะ หรือว่าทุกท่านเนี่ยอยากจะไปเลือกซื้อแนะนำให้เลือกซื้อที่แบบเป็นก้านแบบนี้นะคะ ก้านแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมลองดูนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นก้านสีเทาหรือว่าสีค่อนข้างเข้ม นะคะ แล้วก็แม่ดาวเห็นมีอีกแบบหนึ่งแม่ดาวก็ซื้อมาทดลองพร้อมกัน เป็นที่เป็นยอดอ่อนนะคะ เป็นก้านอ่อนนั่นเอง จะเป็นก้านแบบสีนี้นะคะ จะดูรู้เลยนะคะว่าเป็นสีแบบเป็นก้านอ่อนเนาะจะค่อนข้างร่วงง่าย แต่ว่าสียอดสีชมพูของเขาเนี่ยก็ยังจะมีให้เห็นอยู่ชัดเจน อยู่ตอนนี้แม่ดาวซื้อมาได้จะ ประมาณ5เดือนนะคะ ก็เหลือประมาณนี้นะคะ ก็มีใบร่วงเหมือนกัน เพราะว่า คุณผู้ชมเพื่อนๆนะคะทักเข้ามาเนาะว่ามีใบร่วงเยอะเลยของแม่ดาวก็ร่วงเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือก้านที่แข็งแรงนะคะ แนะนำให้ซื้อแบบนี้ดีกว่าเนาะ ใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ก้านแข็งแรง แล้วก็ดูทรงแล้วดูฟอร์มแล้วจะสวยกว่านะคะ สวยกว่าตัวที่จะเป็นถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบนี้ที่แม่ดาวลองไปเดินที่ดูที่ตลาดนะคะ ก้านอ่อนๆเนี่ยยอดชมพูจะสวยมากเลยนะคะ ยอดชมพูชมพูแบบชมพูจัดชมพูเข้มเลย แต่ว่าก้านของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นก้านที่อ่อน ดูแล้วจะอ่อนแอกับสภาพฤดูร้อนบ้านเรานะคะ แบบนี้เนาะวันนี้ก็แม่ดาวก็มาอัปเดตให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูว่า ตัดปักชำก็เป็นเหมือนกันก็ติดเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วน อีกต้นหนึ่งที่แม่ดาวอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะคะแม่ดาวซื้อมา2ปีแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ มีอายุประมาณ2ปีแล้วแม่ดาวตอนนั้นก็ใกล้ตายนะคะแม่ดาวก็ไม่ทราบไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเนาะ ประมาณ2ปีที่แล้ว ก็ใกล้ตายแม่ดาวก็เลยตัดนะคะ ตัดเขาไปปัก นะคะ ลูกของเขาก็เป็น สีนี้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เป็นต้นแม่ของเขา อันนี้นะคะ อยากจะให้ดูยอดที่เขาแตกมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นใบด่าง ก็มีอมชมพูเหมือนกันนะคะ แสดงว่าพันธุ์นี้เนี่ยก็มีเชื้อด่างชมพูเช่นกันนะคะแม่ดาวก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันจะหยอดสารจริงหรือเปล่านะคะ ต้นนี้เลี้ยงมานานกว่า2ปีแล้วนะคะ ก็แตก ใบได้เท่านี้จริงๆนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่ส่วนต้นลูกที่แม่ดาวตัดปักชำก็แตกยอดเหมือนกันค่ะ เป็นสีนี้เหมือนสีต้นแม่แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้แม่ดาวก็ซื้อมาประมาณ1ปีนะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยสีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ มีแบบว่าเป็นยอดชมพูยอดขาวยังเยอะอยู่นะคะ ซึ่งใบเขาก็ร่วงเหมือนกันนะคะ ร่วงแล้วก็ผลิใบใหม่ออกมา ผลิยอดใหม่ออกมา แม่ดาวก็ทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มียอดมีใบ ผลิออกมาใหม่ ก็เป็นสีนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่อยู่กับแม่ดาวประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ถามที่ร้านบอกว่าก็อยู่ที่ร้านมาหลายเดือนแล้วนะคะ ก็มียอดที่เป็นแบบสีชมพู แล้วก็มีใบสีเขียวด่างนะคะ เป็นใบด่าง เนาะ นะคะ แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากจะสนใจอยากจะซื้อก็ลองหาซื้อตามที่แม่ดาวแนะนำดูนะคะ ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเนาะแต่ยังไงก็อยากจะให้เลือกก้านนะคะ ที่เป็นก้านสีเทาก้านแข็งแรงแบบนี้นะคะ ถ้าก้านสีอ่อนสีม่วงสีแบบ สียอดอ่อนแม่ดาวไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะร่วงง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าซื้อแบบนี้จะแข็งแรง และก็อยู่กับเราได้นานกว่านั่นเองนะคะ ยังไงแม่ดาวขอฝากคลิปนี้นะคะ ไว้เพียงแค่นี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามสำหรับช่องแม่ดาว family นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆ มาลงก็ยังไงก็เพื่อนๆติดตามแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ